สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ พี่น้อง หลายๆท่าน มีงานเพิ่มขึ้นเนาะ มีทั้งทำนาทั้งกรีดยาง แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใช้ทั้งแรงใช้ทั้งความคิดนะครับผมยังไงก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับพี่น้องครับ ขอให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่า อะไรอะไรมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงไม่มีความสมบูรณ์มันก็ทำให้การทำงานของเรามัน มีปัญหานะครับพี่น้อง วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง ชั้นของเปลือกยางกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็ มี FC ถามมาว่า สีของเยื่อเจริญ เป็นสีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยว จะ มีคำตอบ ในคลิปนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เปลือกยางมันมีกี่ชั้นกันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เยื่อเจริญนั้นมีสีอะไรนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับ มาดูชั้นแรกกันนะพี่น้องนะ ชั้นแรกก็คือชั้นผิวเปลือกนะครับพี่น้อง ชั้นผิวเปลือก แล้วก็นี่ครับเป็นจะมี ร่องรอยให้เห็นคือเป็นส่วนที่ บอกว่าตรงนี้คือชั้นผิวเปลือกนะครับพี่น้องครับ ชั้นผิวเปลือกนี่คือชั้นนอกสุดนะ แล้วก็ชั้นถัดไปก็เป็นชั้นของเปลือก แข็งเปลือกทราย นะครับพี่น้องครับ เห็น ที่เห็นในภาพก็จะเป็นเห็นเป็นจุดๆๆนะครับพี่น้องครับเหมือนเม็ดทรายนะครับ ที่คนนิยมเรียกกันว่าเปลือกทรายนะครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมาดูชั้นต่อไปนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ ชั้นถัดไปถัดจากเปลือกทรายเข้าไป ก็จะเป็นชั้นของเปลือกนิ่มนะครับผมพี่น้อง ที่จะเห็น เริ่มมีสีขาวๆนะครับพี่น้องมี น้ำยางเยิ้มออกมานะครับพี่น้องครับ ชั้นนี้เป็นชั้นที่เราจะได้น้ำยางนะครับพี่น้องครับเพราะว่า เป็นชั้นที่ เรียกกันว่าทางวิชาการเรียกว่าเป็นชั้นของเปลือกใหม่ เปลือกใหม่เปลือกที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากเยื่อเจริญนะครับพี่น้อง เป็นชั้นที่มีท่อน้ำยาง หนาแน่น ใน ชั้นของเปลือกนิ่มหรือเปลือกใหม่นี้นะครับพี่น้อง เราจึงนิยมที่จะ กรีดให้ถึง เปลือกนิ่มนะครับผมพี่น้องครับ หรือที่เรียกกันว่าเบียดให้ถึงท่อน้ำยางกันนะครับพี่น้อง ก็คือตรงนี้แหละครับคือเปลือกนิ่ม หรือชั้นของท่อน้ำยางที่มีน้ำยาง ที่จะให้น้ำยางของเรา ได้เยอะที่สุดนะครับพี่น้อง เป็นชั้นที่มี ความหนาแน่นของท่อน้ำยางมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ ถัดจากชั้นของเปลือกนิ่มเข้าไป ก็จะเป็นเยื่อเจริญนะครับพี่น้อง เยื่อเจริญนี่ก็จะเป็นชั้น อีกชั้นหนึ่งที่เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นเปลือกนะครับพี่น้องครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่าเยื่อเจริญเขาไม่ได้เรียกกันว่าเป็นชั้นของเปลือกนะครับ ชั้นของเปลือกมีอยู่3ชั้นนะครับมีชั้นผิวนอก นะครับผิวนอกเปลือกแล้วก็ ชั้นนอก ก็คือชั้น ของเปลือกแข็งหรือเปลือกทรายนะครับแล้วก็ ชั้นถัดไปข้างในนี่ก็คือชั้นเปลือกนิ่ม หรือชั้นเปลือกใหม่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ถัดจาก ชั้นเปลือกนิ่มเปลือกใหม่นี้เข้าไปก็คือเป็นเยื่อเจริญ เยื่อเจริญนี้จะมีความบางมากนะครับพี่น้อง และก็ ไม่มีสี จะ เป็นเยื่อใสๆบางๆนะครับกั้นระหว่าง เปลือกนิ่มเปลือกใหม่กับ เนื้อไม้นะครับพี่น้อง ส่วนตัวเยื่อเจริญมันจะมีหน้าที่อยู่2อย่างนะพี่น้องนะ หน้าที่สร้างเปลือกแล้วก็สร้างเนื้อไม้นะครับพี่น้อง เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ถึง แนะนำว่าอย่าให้กรีดเข้าไปเบียดถึงท่อเจริญนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าเราไปตัดท่อเจริญ มันจะ ทำให้การสร้างเปลือกใหม่หรือการสร้างเนื้อไม้ มัน มีปัญหานะครับพี่น้องครับ สรุปได้ก็คือนะครับพี่น้องครับ เปลือกยางมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ มีชั้นเปลือกนิ่ม เปลือกแข็ง แล้วก็เปลือกผิวนอกนะครับผม แล้วก็เยื่อเจริญนั้นสรุปก็คือไม่มีสีนะครับพี่น้องครับ เป็นเยื่อใสๆ เป็นเยื่อบางๆ หรือสีก็จะเป็นสีเดียวกันกับเปลือกนิ่มเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบางๆ เป็นเยื่อบางๆ กั้นระหว่างเปลือกนิ่มกับเนื้อไม้เนาะพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องคงจะได้สาระอะไรไปบ้างนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ